ขณะนี้เวลา 10:25 น.ครับขบวนรถเร็วที่ 171 171 จากกรุงเทพอภิวัฒน์ กรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสุไหงโกลก โอเค เจ้าเก่าขาประจำมาอีกแล้วนะฮะ เจ้าตัวเขากลับมาอีกแล้วนะครับ 4151 <coughs> เอ๊ะจะมีสักครั้งที่ 415 เอ้ย 4516 จะมาไหมเนี่ย 4515 นะฮะ เจ้าตัวกลับมาอีกแล้วนะครับ โอ้โห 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 อันตรายนะฮะ อย่าสรรหาข้ามรางรถไฟนะครับ ในจังหวะที่รถกำลังมาถึงนะฮะ มาแล้วครับ โดยใช้เป็นหัวรถจาก ฮิตาชินะฮะ หรือพี่ฮิโอ้โห ไม่ใช่นะครับ ขออภัย หมายเลข 4504 ครับ โอ้โห รองแอดมินนะฮะบนท1061 ครับบสส1013 ครับบชส1194 ครับบชส1311 ครับบชส1365 ครับบชส1060 ครับบชส1ตอง2ฮะบชส1346 ครับบชส1178 ครับบชท95 ครับ The Rapid Train number 171 from กรุงเทพอภิวัฒน์ Terminal Central Passenger by East Train please call the platform number 1 บนท1048 นะฮะ สองคันท้ายครับ โอ้โห รู้สึกฝนตกนะฮะ บนทป บนทป เฮ้ยบนท บนทปนะครับ1048และ ท้ายดีครับท้ายดี ปิดท้ายด้วยบนทป บนทป ขออภัยบนทป1062ครับ ท้ายดีครับท้ายดีโอ้โห วันนี้สุดยอดนะฮะได้รถเดวู พ่วงทางด้านตอนท้ายนะครับ ไปแล้วครับ เลี้ยวขบวนรถเร็วที่171นะฮะ นู่นครับเลี้ยวขบวนอยู่นู่นนะฮะ โอเคเดี๋ยววาร์ปไปแป๊บนึงนะฮะ โอเคแอดมินวาร์ปมาแล้วนะฮะตรงชานเปล่านะครับนะ4504หลังจากรับหน้าที่ทำขบวน37วันนั้นนะฮะ ตอนนี้4515น่าจะรับหน้าที่ทำ169นะครับวันนี้ไม่แน่ใจนะฮะแต่ ต้องรอดูนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูเลี้ยวสับเปลี่ยนกันนะฮะไปครับ